กับสวัสดี เอฟ ซี นอตตี้วิทย์วับนอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยอาจารย์ตัดผมมาใหม่ <laughs> อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ให้แนวทางลาวแล้วก็ฮานอยเมื่อวานเข้า วี พี นะครับเต็มๆเลย สองแปดนะครับสองแปด วันนี้เดี๋ยวไปต่อที่รัฐบาลลาวกัน นะครับ ฮานอยก่อนฮานอยฟันหกรุ่นหกครับ หก สอง หก เจ็ด หกสี่ หก เก้า หกหก หกหนึ่งฟังอีกครั้งหกสอง หกเจ็ด หกสี่ หกเก้า หกหก แล้วก็หกหนึ่ง สามตัวมีหก สองเจ็ด หกสองสี่ หกสองเก้าฟังอีกครั้งหกสองเจ็ดหกสองสี่หกสองเก้าอย่าลืมตัดเล่นด้วยเม็ดเดียวหกสองสองหกกันเก้าสองสองเก้าไว้ด้วย ลาวนะครับลาวฝากแชร์ด้วยใครบูชากำไรปู่ เนี่ย ได้เข้าห้อง วี พี ห้าร้อยเก้าสิบเก้ารุ่นแรกของสำนัก แล้วก็ตะกรุดท้าวเวสนะครับสี่เก้าเก้า ทักไลน์มาเลยอ่ะลาวนะครับเด่นห้าฟันห้ารุ่นห้า ห้าสี่ ห้าเจ็ด สี่เจ็ด ห้าแปด ห้าสามห้าหนึ่งฟังอีกครั้งห้าสี่ ห้าเจ็ด สี่เจ็ด ห้าแปด ห้าสาม ห้าหนึ่ง สามตัวมีห้าสี่เจ็ด ห้าสี่แปด ห้าสี่สาม ตัวเจาะนะแล้วก็ชุดสี่ตัวห้าสี่เจ็ดแปดนะครับเม็ดเดียวห้าสี่สี่ห้าฝากแชร์ด้วยนะครับใครเข้าห้อง วี พี รอเลยนะครับสวัสดีครับ